สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับ วันนี้ก็พามาดู มดแดงของเรานะครับ ผมก็ตอนนี้นะครับผม ก็ได้ล้อมสแลนนะครับ รอบนอกเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ มาหมดเลยทั้งแมวทั้งนก ทั้งหมานะครับ ผมมากินตั๊กแตนเอ่ย มาเล่นเอ่ยมาอะไรเอ่ยโอ้โห เลยต้อง ต้องล้อมนะครับพี่ๆ เพราะว่านกเข้ามาจิกกินตั๊กแตนที่เราให้กับ มดแดงไปนะครับทำให้มดแดงของเรานะครับ ไม่ไข่นะครับ กังวลนะครับผม ไอ้ ไอ้สีฟ้าๆนี่ ไม่มีอะไรนะครับพี่ๆ แม่เอามาวางเล่นๆนะครับผมเอามากันนกนะครับ ผมก็ เดี๋ยวเอาออกนะครับ เดี๋ยวจะ คุมถุงดำนะครับผม เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับ นกมาบ่อยเหลือเกินนะครับ น้องกังวลนะครับ น้องจะไม่ไข่นะครับ พี่ๆ ถ้าน้องกังวล หรือว่ามีคนไปกวนเขาหรือว่ามี สัตว์นะครับ ไปกวนเขานะครับ เขาก็จะตกใจตลอดเวลานะครับทำให้ มดแดงของเรานะครับ ไม่ไข่นะครับ แล้วกินไข่ตัวเองนะครับผม งงไหมพี่กินไข่ตัวเองพี่ๆเคยเจอไหมครับ ก็คือไข่ออกมาแล้วนะครับ ก็คือกินไข่ตัวเองนะครับ ผม ก็ตอนนี้ก็มีไข่อยู่นิดเดียวนะครับ พี่ๆ เห็นไหมยังมีไข่เล็กๆอยู่นะครับ พี่ๆก็นั่นแหละครับ ก็บางทีก็หายไปนะครับ ไข่เล็กๆ เพราะว่าเหมือนน้องเขากิน ไข่ของตัวเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะเรื่องอะไรนะครับ อาจจะเป็นเรื่องการกังวลนะครับ เรื่องนกนะครับ ผม เรื่องหมาเรื่องแมวนะครับ ชอบขึ้นมานะครับ ก็เลยทำให้น้องตกใจแล้วก็อาจจะทำร้ายลูกของตัวเองนะครับ ผมก็ ก็เลยนะครับ ล้อมสแลนไว้นะครับ พี่ๆ อันนี้ก็พามาชมนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปนะครับ ว่าเราล้อมสแลนแล้วแล้วก็คลุมถุงดำนะครับ แล้วว่าน้องไข่ไหมนะครับ หรือว่าจะมีแค่ตัวมดนะครับ เพราะว่าบางคนเอาเอามาแล้วนะครับ ก็เอามาแล้วแล้วไข่ปกติเลยนะครับ พี่ๆ และ และหลังจากนั้นนะครับ ก็ไม่ไข่นะครับ ก็มีคนมาสอบถามนะครับ ผม ว่า ไข่ไหมนะครับ เป็นยังไงนะครับทำไมถึงไม่ไข่นะครับ ผมก็ ผมก็ จะทำให้ดูนะครับว่าน้องจะไข่ไหมนะครับ ผมก็ อี พี นี้นะครับ ผมก็มาทดลองนะครับ ว่าใครเอามาแล้วนะครับ ไข่แต่ช่วงแรกๆนะครับพี่ๆช่วงหลังๆมานะครับ ผม อ่าไม่ไข่นะครับ ผมก็จะไข่เล็กๆ ไข่นิดเดียวนะครับ ผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ว่าถ้าใช้นะครับ คุมนะครับ คุมโหลนะครับ ว่าน้องจะไข่ไหมนะครับ ผมหรือว่าใช้อะไรบังนะครับ ไม่ให้ น้องเห็นสิ่งแวดล้อมนะครับ ผม ให้เห็นนิดเดียวนะครับ ผมก็ นะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับ ผมก็ฝากไปด้วยนะครับ ที่คุณเบียร์ชาแนลนะครับ ผมอันนี้ก็คือไข่อยู่ครับ แต่เขาไข่เล็กๆนะครับ ผม แต่มีไข่หายไปนะครับ คิดว่าน้องน่าจะกินไข่ตัวเองนะครับ ผม อ่า เดี๋ยวจะ อ่า มารับชมตอนนี้มีสามรังนะครับ ตัวนี้นะครับไอ้ โหลนี้นะครับ ผมมีสามรังนะครับ อืม รังนี้รังเล็กๆมั้งโอเคนะครับ